สภาพสังคมสภาพแวดล้อมที่หนูๆได้อยู่กับเกมอยู่กับหนังอยู่กับละครก็ทำให้จิตใจหยาบแต่พอมาเป็นสามเณรได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิก็ทำให้หนูๆนั้นมีความสงบมากขึ้นใจเย็นมากขึ้นซึ่งตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองต้องการไม่ใช่เลย ในปัจจุบันเราจะเห็นว่าเด็กนั้นก็โตมากับมือถือนักจิตวิทยาบอกว่าถือมือถือออกมาจากครรภ์มารดาเลยเพราะว่าแม้แต่ตามลูกไปทานข้าวเนี่ยสื่อสารด้วยมือถือก็ต้องแชทเรียกแล้วก็ไม่เข้าสังคมพ่อแม่เองก็ไม่มีเวลาเลี้ยงดูด้วยแล้วก็พ่อแม่ก็ต้องทำมาหากินมีปัญหาเรื่องโควิดเศรษฐกิจมีปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยให้มือถือให้เกมเลี้ยงลูกก็ถือว่าน่ากลัวมาก โดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมลูกหลานของเราก็ไม่ไปโรงเรียนไม่ได้เรียนออนไลน์มีเวลาที่มากขึ้นก็จะไปทำอะไรที่มันมากขึ้นลูกหลานเสียผู้เสียคนในช่วงปิดเทอมก็เยอะ ที่เรามีลูกมีหลานเราต้องการให้ลูกหลานของเรามีนิสัยที่ดีการที่จะมีนิสัยที่ดีได้ก็ต้องไปสวดมนต์ไปฝึกสมาธิไปบวชสามเณร ฉะนั้นโอกาสนี้จะเป็นการแก้ปัญหาหลายๆอย่างเราจะได้ส่งเสริมให้ลูกหลานของเราเปิดประสบการณ์ใหม่ในทางธรรมจะทำให้ลูกหลานของเรานั้นเข้าสังคมเป็นแล้วก็ห่างไกลจากเกมจากยาเสพติดจากอบายมุขอยากให้ลูกหลานมีนิสัยที่ดีมีความรักบุญกลัวบาปซึ่งตรงนี้ก็ได้จากธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีความโชคดีเรามีบุญญาลาภซึ่งเป็นชาวพุทธได้มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งการบวชสามเณรนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้ราหุลกุมารออกบวชเป็นสามเณรนั่นก็แสดงว่าการบวชสามเณรเป็นสิ่งที่ดีมากในชีวิตจริงของเราในเรื่องของจิตใจเราต้องฝากไว้กับศีลธรรมกับธรรมะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าจิตใจดีเราก็จะมีความสุขครอบครัวเราก็จะมีความสุขสังคมเราก็จะมีความสุข ถ้าผู้ปกครองเห็นว่าลูกหลานเรามีความก้าวร้าวดื้อว่ายากสอนยากโอกาสนี้ให้ส่งลูกหลานของเรามาอยู่กับพระอาจารย์มาอยู่กับวัดอาตมาได้สัมผัสถึงน้องๆที่มาบวชมาวันแรกนิสัยใจร้อนก้าวร้าวเอาแต่ใจตัวเองพอได้สวดธรรมจักรได้สวดอิติปิโสวันสองวันมีความสงบมีความสว่างเกิดขึ้นเลยใจเย็นแล้วก็พูดเพราะ ในส่วนของโครงการจะจัดตามวัดต่างๆทั่วประเทศไทยเลยใกล้วัดไหนคุ้นเคยกับพระอาจารย์รูปไหนเราก็พาลูกหลานของเราไปสมัครแม้จะมีโควิดแต่เราก็มีการตรวจป้องกันดูระยะห่างดูแลอย่างดี ผู้ปกครองนี่แหละถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการที่จะให้ลูกหลานนั้นมีความปลอดภัยจากอบายมุขจากเกม ผู้ปกครองคือส่วนสำคัญที่สุดในความเจริญในความเก่งความดีของลูกหลานของเรา ผู้ปกครองต้องส่งเสริมกันเยอะๆนะ